ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับอยู่ปากซอยเคหะร่มเกล้า45นะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาดูร้านขายผลไม้ตามฤดูกาลนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เป็นร้านใหญ่ทีเดียวนะครับแล้วก็มีผลไม้แทบจะทุกชนิดนะครับอย่างเช่น <coughs> ขออภัยครับตรงนี้ก็เป็นขนุนนะครับคุณผู้ชมครับนี่ เดี๋ยวมาดูเงาะกันนะครับทางด้านนี้นะครับเงาะโรงเรียนนะครับกิโลละ20 บาทเองนะครับ ถุงใหญ่ๆแบบนี้น่าจะ3 โลหรือเปล่าตรงนี้2 โลนะครับตรงนี้2 กิโลก็จะเป็น40 บาทนะครับซึ่งถือว่าถูกทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเงาะ โรงเรียนนะครับ2 โลอันนี้1 กิโลนะครับใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เงาะโรงเรียนกิโลละแค่20 บาทเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่อันนี้ลิ้นจี่นะครับมาดูกันทางนี้ ลิ้นจี่ฮงฮวยโลละ30 บาทนะครับนี่ ลิ้นจี่ฮงฮวยนะครับโลละ30 บาทเองนะครับขนุนแกะ ครึ่งกิโลก็30 บาทเช่นกันเดี๋ยวมาดูมะม่วงนะครับทางนี้ มะม่วงนะครับ มะม่วงเขียวใหญ่นะครับเขียวใหญ่ไม่รู้ว่าใช่เขียวเสวยหรือเปล่านะครับกิโลละ15 บาทแต่เป็นมะม่วงเขียวใหญ่ ตรงโน้นเม็ดขนุนก็ถุงละ10 บาทตรงโน้นก็ครึ่งหนึ่งก็75 บาท85 บาท84 บาทก็มีนะครับอันนี้มะม่วงเขียวเสวย ลูกใหญ่ทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูมังคุดนะครับ มังคุด4 กิโลร้อยนะครับคุณผู้ชมครับมังคุดกิโลละ25นะครับ4 กิโลร้อยนะครับมาตรงนี้มังคุดนะครับ เดี๋ยวมาดูโซนทางนี้นะครับเอาไข่ก็มีนะครับมาดู ทุเรียนชั้นหนึ่งนะครับเกรด A เลยนะครับมาดูกัน ทางนี้เงาะนะครับ นี่เงาะเท่าไหร่ครับโลละเงาะโรงเรียนอันนี้35นะครับเมื่อสักครู่นี้20อันนี้ ทุเรียนหมอนทองระยองนะครับกิโลละ130 บาทนะครับ ลูกใหญ่ทีเดียวครับคุณผู้ชมครับนี่ มาดูกันนะครับลูกใหญ่ทีเดียวนะครับหมอนทองนะครับ เกรด A นะครับบอกว่าชั้นหนึ่งคือเกรด A นะครับนี่ลูกใหญ่ทีเดียวได้จับดูโอ้โหลูกใหญ่ครับ สุดยอดลูกใหญ่ทีเดียวนะครับนี่ อยู่ในซองก็มีนะอยู่ในแพ็คก็มีนะครับแพ็คละ300นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ มีทุเรียนทางนี้มีกล้วยก็มีนะครับมีหน่อไม้ก็มีนะครับมาดูกันทางนี้นะครับ อันนี้กล้วยแล้วก็มะม่วงก็มีนะครับฝั่งทางด้านโน้นอันนี้ ก็จะเป็นหน่อไม้นะครับหน่อไม้ไผ่หวานโลละ35 บาท มีผลไม้มีผักเยอะเลยนะครับข้างในนะครับคุณผู้ชมครับนี่ เยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวสำหรับผมวันนี้นะครับ Sisaket Channel ขอบคุณครับสวัสดีครับ